การฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึงองค์ความรู้ทั้งหมดในจักรวาลทุกมิติ จะทำได้เมื่อเรานั้นเป็นจิตวิญญาณที่มีอิสระ เรามีอิสรภาพ เราเปิดใจ เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เราปล่อยวางทั้งหมด ความรู้สึกเหล่านี้ หมายถึงอยู่ในช่วงที่เรากำลังฝึกสมาธิ เรามีสภาวะที่มีจิตที่นิ่งนะคะ มีใจที่สงบนิ่ง หรือเราอาจจะมีความรู้สึกแบบที่สงบแบบเหมือนไม่รู้สึกว่าสงบใดๆ เราอาจจะมีความรู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเลย จิตเรานิ่งจนมันว่างนะ แล้วก็เกิดจากความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถจะเข้าถึงทุกองค์ความรู้โดยไม่แยกศาสนา สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือการรู้สึกตัวตลอดเวลา หรือที่เรียกว่าสตินั่นเอง สำคัญมาก เพราะการสื่อสารในโลกวิญญาณผ่านทางสมาธิ โลกวิญญาณนั้นสื่อด้วยภาพ ภาษาความรู้สึก และเสียงนั่นเองนะคะ สิ่งที่จะทำให้เข้าถึงได้หรือเข้าใจภาพเหล่านั้นเนี่ย เราต้องเป็นคนที่มีปัญญาขั้นกลาง และเราเป็นคนที่สามารถฟังเสียงภายในหรือฟังความรู้สึกเป็นนั่นเอง อย่างที่เราเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จะทำให้เรานั้นเข้าถึงปัญญาได้ทั้งหมดในจักรวาลทุกมิติเลย เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ความรู้ไม่ใช่ศาสนา เราไม่ต้องไปจำกัดขอบเขตในการเข้าถึงนะคะ เพราะว่าความรู้นั้นไร้ขีดจำกัดค่ะ มีมากมายนับไม่ถ้วน เราเป็นผู้เลือกว่าเราอยากจะรู้เรื่องไหน สมมติเราจะเข้าถึงปัญญา เราก็สามารถรับได้ทั้งหมด เหล่าจิตวิญญาณชั้นสูง ไม่ว่าจากศาสนา จากนักปราชญ์ จากวิทยาศาสตร์ที่เคยรู้มาก่อน เราล้วนเมตตาเราทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ ท่านเมตตามากๆด้วย